สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่พื้นที่ปลอดภัยของคนรักการลงทุนแบบสบายใจ กับผม C ในช่อง Cozy Investor ครับ ก่อนที่เราจะไปดำดิ่งกับเรื่องราวในวันนี้ ผมขออนุญาตทำความเข้าใจกับเพื่อนๆก่อนนะครับว่า เนื้อหาทั้งหมดในรายการตอนนี้ เป็นเพียงการแบ่งปันประสบการณ์ แนวคิด และกรณีศึกษาเพื่อการศึกษาเรียนรู้เท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาเป็นการชี้ชวน แนะนำ หรือให้คำปรึกษาทางการเงินเพื่อการลงทุนในหลักทรัพย์ใด ๆ โดยเฉพาะนะครับ เพราะการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ เอาละครับ ช่วงนี้มีใครรู้สึกเหมือนผมบ้างไหมครับ ว่าเวลาเราเปิดดูข่าวเศรษฐกิจ หรือดูหน้าพอร์ตการลงทุนของเรา มันเหมือนกำลังนั่งรถไฟเหาะตีลังกาที่สวนสนุก ทั้งๆที่เรานั่งอยู่เฉยๆที่บ้าน โดยเฉพาะคนที่ลงทุนต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นอเมริกา กองทุนจีน หรือเวียดนาม บางวันตื่นมาดูพอร์ต หุ้นที่เราถืออยู่ราคามันก็บวกนะ กราฟพุ่งสวยเลย แต่พอกดแปลงค่าเงินกลับมาเป็นเงินบาท เอ้า ไงกำไรมันหายไปไหนหมด หรือบางวันหุ้นตกนิดหน่อย แต่พอเจอค่าเงินเข้าไปอีกดอก กลายเป็นขาดทุนบานเบอะจนใจหาย ใช่ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องศัตรูที่มองไม่เห็นของนักลงทุนต่างประเทศ เรื่องที่ดูเหมือนไกลตัว แต่จริง ๆ แล้วมันล้วงกระเป๋าเราอยู่ทุกวัน นั่นคือเรื่องความผันผวนของค่าเงินครับ คำถามสำคัญที่ผมได้รับหลังไมค์มาเยอะมากในช่วงนี้คือ คุณซีครับ คุณซีคะ ลงทุนต่างประเทศช่วงนี้ค่าเงินสวิงหนักมาก เดี๋ยวบาทแข็ง เดี๋ยวบาทอ่อน เราจะป้องกันเงินของเรายังไงดี เพื่อให้เห็นภาพความเจ็บปวด เอ้ย ภาพความจริงของเรื่องนี้ชัดเจนขึ้น ผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งอยากจะแชร์ให้ฟังครับ เป็นเรื่องราวสมมุติที่ based on true story ของนักลงทุนหลาย ๆ คน รวมถึงตัวผมเองในอดีตด้วย ขอแนะนำให้รู้จักกับตัวละครเอกของเราวันนี้ครับ ชื่อคุณต้น คุณต้นเนี่ยเป็นภาพแทนของคนทำงานรุ่นใหม่ครับ ขยันทำงาน เก็บเงินเก่ง และมีความฝันอยากจะให้เงินทำงานแทนตัวเอง คุณต้นศึกษาเรื่องการลงทุนมาอย่างดี แล้วเริ่มมองเห็นว่าโลกของการลงทุนในไทยอาจจะเล็กเกินไป เขาอยากไปเติบโตกับบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลก อย่าง Apple Google หรือ Microsoft วันหนึ่ง คุณต้นตัดสินใจเด็ดขาด ทุบกระปุกเอาเงินเก็บก้อนใหญ่จำนวน หนึ่ง ล้านบาท ย้ำนะครับ หนึ่ง ล้านบาทไทย ตั้งใจจะเอาไปลงทุนในหุ้นเทคโนโลยีของอเมริกา ในวันที่คุณต้นโอนเงินไป วันนั้นอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ สามสิบเจ็ด บาทต่อ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ ลองจำตัวเลขนี้ไว้นะครับ สามสิบเจ็ด บาท คุณต้นแลกเงิน หนึ่ง ล้านบาทได้มาเป็นเงินดอลลาร์ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน เหรียญ โดยประมาณนะครับ แล้วเขาก็เอาเงินก้อนนี้ไปซื้อกองทุน อี ที เอฟ ที่อิงดัชนีหุ้นเทคโนโลยีทันที เวลาผ่านไป หนึ่ง ปีเต็ม ไวเหมือนโกหกครับ ปรากฏว่าปีนั้นเป็นปีทองของหุ้นเทคโนโลยีครับ ตลาดหุ้นอเมริกาบูมมาก กองทุนที่คุณต้นซื้อไว้ราคาพุ่งขึ้นไปถึง สิบเปอร์เซ็นต์เพื่อนๆลองจินตนาการภาพคุณต้นเปิดแอปดูพอร์ตตอนเช้านะครับ เห็นตัวเลขสีเขียวๆบวก สิบเปอร์เซ็นต์จากเงินต้น สองหมื่นเจ็ดพัน เหรียญ ตอนนี้กลายเป็นเกือบๆ สามหมื่น เหรียญแล้ว คุณต้นดีใจมาก รู้สึกว่าตัวเองคิดถูกแล้วที่มาลงทุนต่างประเทศ รู้สึกว่าตัวเองเป็น The Wolf of Wall Street เมืองไทย แต่ จุดพลิกผันมันอยู่ตรงนี้ครับ ในวันที่คุณต้นตัดสินใจว่า พอและ เอาแค่นี้แหละ ขอขายทำกำไรเอาเงินกลับมาซื้อรถคันใหม่ที่ไทยดีกว่า คุณต้นกดคำสั่งขายหุ้นทั้งหมด ได้เงินดอลลาร์กลับมานอนรอในพอร์ตเรียบร้อยแล้ว แต่ในวินาทีที่เขากดจะแลกเงินดอลลาร์ก้อนนั้นกลับมาเป็นเงินบาท เพื่อโอนเข้าบัญชีธนาคารในไทย สายตาคุณต้นเหลือบไปเห็นเรทอัตราแลกเปลี่ยนวันนั้น จากวันที่เขาขายไปแลกที่ สามสิบเจ็ด บาท วันนี้ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นอย่างรุนแรง ลงมาเหลือแค่ สามสิบสาม บาทต่อ หนึ่ง ดอลลาร์ หายใจคุณต้นหล่นวูบเลยครับ เพราะอะไรไหมครับ เพราะว่าพอลองกดเครื่องคิดเลขดู เงิน สามหมื่น เหรียญที่เขาภูมิใจนักหนาว่ากำไรแล้ว พอคูณด้วย สามสิบสาม บาท ผลลัพธ์ที่ได้คือเงินบาทประมาณ เก้าแสนเก้าหมื่น บาท อ้าว เดี๋ยวนะครับ เงินต้น หนึ่ง ล้านบาท ลงทุนไป หนึ่ง ปี ได้กำไรจากหุ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์แต่พอแลกกลับมาเหลือเงินไม่ถึงล้าน สรุปก็คือขาดทุนครับ ขาดทุนเข้าเนื้อไปหมื่นกว่าบาท ทั้งๆที่เลือกหุ้นถูกตัว ทั้งๆที่ตลาดเป็นใจ
นี่คือความโหดร้ายของสิ่งที่เรียกว่า currency risk หรือความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนครับ มันเหมือนคุณต้นวิ่งแข่งชนะ เข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่ง แต่กรรมการบอกว่า โทษทีนะน้อง พอดีวันนี้กฎกติกาเปลี่ยน ถ้วยรางวัลโดนยึดคืน มันเจ็บปวดแบบนั้นเลยครับ ทีนี้เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า อ้าวคุณซี แล้วแบบนี้เราจะไปลงทุนต่างประเทศทำไม มันไม่เสี่ยงไปหรอ ลงทุนในไทยใช้เงินบาทไม่ต้องแลกไปแลกมา ไม่สบายใจกว่าหรอ ใจเย็นๆก่อนครับ อย่าเพิ่งถอดใจ การลงทุนต่างประเทศ ยังไงก็ยังเป็นทางรอดมากกว่าทางเลือกในยุคนี้ครับ เพราะโอกาสเติบโตของธุรกิจระดับโลกมันสูงกว่ามาก สิ่งที่เราต้องทำไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน และหาเกราะป้องกันให้กับพอร์ตของเราครับ และนี่คือแผนการรับมือกับค่าเงินผันผวน ฉบับ Cozy Investor ที่ผมคัดมาให้แล้วว่า work และทำได้จริง มีทั้งหมด สาม กลยุทธ์ด้วยกันครับ กลยุทธ์ที่ หนึ่ง ชนะด้วยเวลาและวินัย time and discipline เพื่อนๆต้องเข้าใจธรรมชาติของค่าเงินก่อนครับว่า ในระยะสั้นๆ รายวัน รายเดือน หรือแม้แต่ หนึ่ง ปี ค่าเงินมันคาดเดาไม่ได้เลยครับ ปัจจัยมันเยอะมาก ดอกเบี้ยเฟด เงินเฟ้อ สงคราม การเมือง สารพัดจะรุมเร้า แต่ถ้าเราถอยออกมาดูภาพกว้างๆในระยะยาว ห้า ปี สิบ ปี ค่าเงินมันมักจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบ หรือมีวัฏจักรของมันครับ มันมีขึ้น มันก็ต้องมีลง มันมีแข็ง มันก็ต้องมีอ่อน ถ้าเงินที่คุณต้นเอาไปลงทุนเป็นเงินเย็นจริง ๆ เย็นเจี๊ยบแบบที่ว่าอีก สิบ ปีค่อยเอาออกมาใช้ เรื่องค่าเงินบาทแข็งโป๊กในวันนี้จะเป็นแค่เรื่องชั่วคราวครับ และถ้าเราใช้วิธี DCA หรือ Dollar Cost Averaging ทยอยลงทุนไปเรื่อยๆ ทุกเดือน ไม่ว่าบาทจะแข็งหรือบาทจะอ่อน เดือนนี้บาท สามสิบสาม เราแลกได้ดอลลาร์เยอะหน่อย เดือนหน้าบาท สามสิบเจ็ด เราแลกได้ดอลลาร์น้อยหน่อย สุดท้าย ค่าเฉลี่ยของต้นทุนค่าเงินเราจะเกาะกลุ่มอยู่ตรงกลางครับ เราจะไม่ซวยแลกได้เรทแย่ที่สุดตลอดเวลาแน่นอน นี่คือการ hedging โดยธรรมชาติที่ง่ายที่สุด และทรงพลังที่สุดครับ กลยุทธ์ที่ สอง ใช้ตัวช่วยระดับมือโปร กองทุนแบบ Hedge สำหรับใครที่บอกว่า คุณซี ผมรอ สิบ ปีไม่ไหว หรือหนูเป็นคนขี้กังวลค่ะ เห็นค่าเงินแกว่งแล้วนอนไม่หลับ วิธีแก้คือใช้เงินแก้ปัญหาครับล้อเล่นครับ หมายถึงการเลือกใช้เครื่องมือทางการเงินที่เขามีให้ครับ เวลาเราซื้อกองทุนรวมต่างประเทศ หรือ FIF ให้สังเกตที่ชื่อกองทุนดีๆครับ มันจะมีคำศัพท์ห้อยท้ายอยู่ ถ้าเขียนว่า Hedge หรือ HUSD อะไรพวกนี้ แปลว่าผู้จัดการกองทุนเขาใจดี แต่คิดค่าธรรมเนียมนะ เขาจะทำการป้องกันความเสี่ยงค่าเงินให้เราครับ แปลว่า ไม่ว่าค่าเงินบาทจะแข็งหรืออ่อน ผลตอบแทนที่เราได้รับจะใกล้เคียงกับผลตอบแทนของหุ้นจริง ๆ ในต่างประเทศมากที่สุด เหมือนเราตัดปัจจัยเรื่องค่าเงินทิ้งไปเลย แต่โลกนี้ไม่มีอะไรฟรีครับ การทำ hedging มีค่าใช้จ่าย มันอาจจะกินผลกำไรเราไปบ้างเล็กน้อย ประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อปี ถือซะว่าเป็นค่าประกันความสบายใจครับ ถ้าแลกกับการนอนหลับฝันดี ไม่ต้องสะดุ้งตื่นมาดูค่าเงิน ผมว่าคุ้มนะ กลยุทธ์ที่ สาม ปรับมุมมองใหม่ ถือครองสกุลเงิน currency diversification ข้อนี้คือ advance ขึ้นมาหน่อย แต่ผมเชียร์ให้ทุกคนลองศึกษาครับ กลับไปที่คุณต้น ความผิดพลาดเดียวของคุณต้น ไม่ใช่การซื้อหุ้นครับ แต่เป็นการที่เขารีบแลกเงินกลับในวันที่เรทไม่เป็นใจ สมมุติว่าถ้าคุณต้นรู้จักสิ่งที่เรียกว่า FCD หรือบัญชีเงินฝากสกุลเงินตราต่างประเทศ ในวันที่เขาขายหุ้นได้กำไรมา สามหมื่น เหรียญ แทนที่เขาจะแลกเป็นบาททันที เขาสามารถเอาดอลลาร์ก้อนนั้น มาฝากพักไว้ในบัญชี FCD ที่ธนาคารในไทยได้เลยครับ เงินยังเป็นดอลลาร์อยู่ มูลค่ายังคงเดิม ไม่หดหายไปตามค่าเงินบาท คุณต้นก็แค่รอ รอจังหวะที่เงินบาทเริ่มกลับมาอ่อนค่า หรือรอจังหวะที่มีวิกฤตเศรษฐกิจที่บาทอ่อนยวบยาบ ตอนนั้นค่อยแลกกลับมาเป็นบาท คุณต้นอาจจะได้กำไร สอง เด้งเลยด้วยซ้ำครับ หรือในยุคนี้ ยุคดิจิตอล เราอาจจะพักเงินไว้ในรูปแบบของ stable coin หรือสกุลเงินดิจิตอลที่มูลค่าคงที่ก็ทำได้เช่นกัน สะดวกรวดเร็วกว่าด้วย วิธีนี้คือการเปลี่ยน mindset ว่าเงินสดไม่ได้มีแค่เงินบาท แต่เราสามารถเก็บความมั่งคั่งของเราไว้ในรูปแบบเงินดอลลาร์ ยูโร หรือเยนก็ได้ เพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยงอีกทางหนึ่งครับ
ฟังมาถึงตรงนี้ผมเชื่อว่าเพื่อนๆ น่าจะเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์กันบ้างแล้วนะครับ ว่าเจ้าความผันผวนของค่าเงินเนี่ยแม้มันจะน่ากลัว แต่มันจัดการได้ครับ ก่อนที่เราจะแยกย้ายกันไปจิบกาแฟต่อหรือกลับไปทำงาน ผมขอรวบรวมประเด็นสำคัญทั้งหมดในวันนี้ให้เหลือแค่ สาม ข้อสั้นๆ เป็น Take away ให้เพื่อนๆจำกลับไปใช้นะครับ หนึ่ง. แยกให้ออก ผลตอบแทนจากการลงทุนกับผลตอบแทนจากค่าเงินคือคนละเรื่องกัน อย่าให้ตัวเลขขาดทุนจากค่าเงินมาทำให้เราหมดศรัทธาในสินทรัพย์ดีๆ ที่เราถืออยู่นะครับ สอง. เลือกเครื่องมือให้เหมาะกับจริต ถ้ารับความเสี่ยงไม่ได้เลย ให้เลือกกองทุนแบบ Hedged ป้องกันความเสี่ยงไปเลย ยอมจ่ายแพงนิดหน่อยแลกความสบายใจ แต่ถ้าลงทุนยาวได้ DCA ได้ การไม่ hedge เลยก็อาจจะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าในระยะยาวครับ และสุดท้ายทางเลือกที่ สามสำคัญเสมอ เปิดประตูให้ตัวเองได้ถือครองสกุลเงินต่างประเทศบ้าง ไม่ว่าจะผ่าน FCD หรือวิธีอื่น ๆ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องถูกมัดมือชก ให้แลกเงินในวันที่เราเสียเปรียบครับ การลงทุนที่ดีคือการลงทุนที่ทำให้เรามีความสุขระหว่างทางครับ ไม่ใช่แค่ความสุขตอนถึงเส้นชัย ถ้าวิธีการที่ทำอยู่มันทำให้เราเครียดจนกินไม่ได้นอนหลับ แสดงว่าเราอาจจะกำลังเดินผิดทาง หรือแบกรับความเสี่ยงเกินตัวอยู่นะครับ ลองเอาแนวทางวันนี้ไปปรับใช้กันดูนะครับ ปรับให้เข้ากับพอร์ตและเป้าหมายของแต่ละคน ถ้าเพื่อนๆฟังแล้วรู้สึกว่า เอ้ย เนื้อหาวันนี้มันมีประโยชน์ ช่วยปลดล็อกความกังวลใจได้ ผมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ หรือถ้ามีเพื่อนคนไหนกำลังนั่งเครียดเรื่องพอร์ตแดงเพราะค่าเงิน ฝากกดแชร์คลิปนี้ไปให้เขาฟังด้วยนะครับ เผื่อเขาจะได้ไอเดียดีๆ กลับไปแก้ไขพอร์ต และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาการลงทุนแบบสบายใจสไตล์ Cozy Investor ในตอนต่อๆไปสำหรับวันนี้ผมซีต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการลงทุน และพอร์ตเขียวสดใส ชนะทั้งหุ้น ชนะทั้งค่าเงินนะครับ สวัสดีครับ